หน้าที่ของนิวจากนี้ไปคือการรีวิวป้ายยา
รีวิวป้ายยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัสันนางทำดีเด้อ เฮ้ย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 มันมา มันมา มันมาแล้ว คุณผู้ชมว่าลมมันแรงไหมคะ โอ้โห สมราคา และวันนี้นะคะเราก็มีของรางวัลมาแจกเหมือนเดิมเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องงามยามดีขออนุญาตต้อนรับเข้าสู่รายการช้อปตามปี้ เปิดซีรีส์ใหม่ เราจะทำตัวเป็นคนดีตลอดไปทำไม่ได้ละค่ะ คุณผู้ชมจ๋าวันนี้นะคะอยู่กับนิวเช่นเคยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เจอกันเราจะมีสิ่งดีมาฝากกัน หน้าที่ของนิวจากนี้ไปคือการรีวิวป้ายยา
รีวิวป้ายยา
สาวๆจ๋า บางวันเนี่ยหัวมันเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมคิดดู สวัสดีค่ะเจ้านาย เมื่อคืนทำงานหนักมากเลยค่ะ ถ้าเราปล่อยให้ชี้ฟูหรือถ้าเราไดด้วยสิ่งที่มันไม่ดี คุณผู้ชมคะคุณจะเดินมาด้วยผมแบบนี้นะคะ อ่า อย่าหาทำ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะนำไดร์เป่าผมที่เป็น five in one ห้า หัวมาเลย แล้วก็ทำได้ทุกทรงไปเลย มีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง ถูกกลางแพง ไปดูเลยจ้ะ มาจ้ะ สิ่งแรกนี้บอกเลยว่าราคาเขาเบามากจริงๆ เพราะเป็นราคาหลักร้อย แต่ชื่อยี่ห้อเราไม่บอก เพราะเขาก็ไม่บอกเราเหมือนกัน พี พี ขีดกลางห้าบวกหนึ่ง เออเอามารุ่นนี้จ้ะ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กดูนะคะ อ่ะ วางไว้ก่อน แต่หัวนี่ก็คือสำหรับไดตรง อันนี้สำหรับเป่าผม อันนี้หัวสำหรับยกโคน มาฟังเสียงก่อนอันดับแรก เราจะเปิดที่เบอร์หนึ่ง อุ้ยร้อนหู เดี๋ยวเราจะมาเป่าผมกันนะคะ เสียบลงไป กดลงไป เป่าผม ก็เป่าผมไปนะคะ สมมติว่าหัวเปียกมากเลยทั้งหัวแล้วก็เป่า ดีนะ ให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันจะแห้งแล้วปะวะเนี่ย บามันจะแห้งแล้ววะเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนหัวจ้ามาหัวนี้บ้าง เริ่มค่ะ เอาจริงนะมันไม่แย่เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัสันนางทำดีเด้อ แล้วก็เร็วอยู่นะ ตรงเร็วอยู่นะ อันนี้คืองุ้มปลายได้สวอลอย่างนี้ก็ได้นะคะ แห้งแล้ว แล้วก็ดูตรงแบบธรรมชาติ อ่ะไปต่อหัวต่อไปจ้ะ แห้งแล้วก็ต้องยกโคนซะหนึ่ง นี่จ้ะ หวียกโคน ยกโคนกันจ้ะ ซึ่งอันนี้นี่ว่าสามารถใช้ไดตรงได้ยกโคนได้แล้วก็แห้งเร็วกว่าหัวอันนี้ อ่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหัวนะจ๊ะ เป็นหัวสำหรับการม้วนนั่นเอง นี่เรียบร้อยนะจ๊ะ สำหรับตัวม้วนเนี่ยเขาจะมีมาให้สองหัวในขนาดเดียวกัน ก็คือเป็นม้วนเข้าและม้วนออก สังเกตจากลูกศรได้นะคะ ถ้าลูกศรไปทางไหนแปลว่าผมคุณจะไปทางนั้น อย่างเงี้ย แล้วก็ถือเลยค่ะ และสิ่งที่ได้ เอ้ย คุณต้องจ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะผมครับผมนี่ลองปอยที่ใหญ่ขึ้นมาจ้ะ อ่ะหุยพอคลี่ออกมาแล้วอุ้ย สำหรับรุ่นนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นหัวไหนก็แล้วแต่ หรือตัวเครื่องวัสดุแพ็กเกจกับราคาแบบนี้ นิวว่าเขาทำได้ดีใช้ได้จริง เออนะคะอ่ะไปตามซื้อกันได้เดี๋ยวจะปักหมุดร้านไว้ให้ ส่วนถ้าอยากจะได้ราคาอื่นๆ หรือเทียบราคาก็ search ใน Shopee ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยจ้ะ ทะแดน นี่คือ ที พี ขีดกลางห้าบวกหนึ่ง นั่นเอง นี่คุณผู้ชมจ๋ามาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นนี้นะคะจาก Lamuni Hairstyle ค่ะ อ่ะมาดูกันค่ะว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้างหนึ่งเลยค่ะถุงมือการตีกอล์ฟเฮ้ยคนอะไรมีสามนิ้วอะใส่ปุ๊บปุ๊บอ่ะทำไงอะออกหมดเลยนี่ หัวม้วนหัวไดยกโคนไดแห้งหัวม้วนเข้าม้วนออกอีกอันแล้วก็หัวได อ่ะมีอันนี้ด้วยข้างในบ้าบอน้ำหนักดีวัสดุดีนะคะแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันว่าเสียงเขาดังขนาดไหนเว้ยเบามาก เอาก็ระดับศูนย์มาลำดับที่หนึ่งไปนะอันนี้หนึ่งลมก็แรงอยู่แต่ว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่พอสอง อ๋อเดี๋ยวรู้แล้วหนึ่งสองสามคือระดับความร้อนไม่ใช่ความแรงของลมอ่ะคุณลองฟังเหมือนกันไหม คนโง่ไม่ใช่คนผลิตแต่เป็นกูนี่เอง อ่ะตัวนี้ปรับความร้อนได้สามระดับนะคะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะก็แล้วแต่เลยคุณอยากจะใช้ความร้อนระดับไหนดีไม่ดีลองหัวนี่เลยจ้ะเป่าก่อนจ้ะ ก็เป่าก็ลมแรงอยู่อันนี้ก็คือเอาไว้เป่าหมาดนี่ว่าหัวเนี้ยก็คือทำได้ไม่ต่างกันหรอกนี่ค่ะไดยกโคนค่ะเสียบไปเลยนะคะ คุณผู้ชมอันนี้ก็ดีอ่ะก็ love อยู่นะอ่ะมาลองหัวนี้จ้ะ นี่ก็คือสำหรับไดตรงหรือไดม้วนเราเราลองไดม้วนไหม ประมาณนี้ นี่ไง
君の虜になってしまえばきっと。
คุณผู้ชมมันได้เรื่องเด้อ อันนี้แหละตัวชี้วัด เฮ้ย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 มันมามันมามันมาแล้วได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆบวบ เฮ้ย ว่าไปเฮ้ยดีนะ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 เดี๋ยวนี้จะลองข้างที่เป็นผมแห้งให้นะคะว่า มันจะทำได้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ โอ้ยมันไม่ต้องเปียกก็ทำได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมดูสิ นี่เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ นิวว่าเลิศอยู่หลักพันเอง ไปตำจ้ะ มาจ้ะและสิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า dyson อ่ะเปิดมาจ้ะก็จะมีวิธีใช้แนบมาให้ด้วยนะคะนี่คือบริเวณลำตัวของเขาค่ะ ไม่ใช่ลำตัวบริเวณเครื่องนะคะ feeling ของการจับน้ำหนักวัสดุสมราคาค่ะอันนี้จะมีทั้งระดับความแรงของลมสามระดับความเย็นความร้อนแล้วก็ร้อนวักนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะคืออะไรการทำให้มันอยู่ทรงไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเราม้วนเสร็จเราเอาหวีสางคุณผู้ชมสมมุติว่าเปิดร้อนอยู่แบบนี้ปุ๊บเราก็ไถนี่ขึ้นค้างไว้ปุ๊บแล้วลมที่ออกมามันจะเป็นลมเย็นจะทำให้ลอนของคุณน่ะอยู่ทนนานทั้งวันไปเลย เสียงดีดีหัวแรกเป็นหัวไดร์อันนี้นี่ว่าหน้าตาไม่ต่างจากสองรุ่นแรกนะคะแต่ว่าวัสดุต่างแล้วก็ดูมีความแข็งแรงทนทานสองเป็นแปรงและเป็นแปรงแบบมีตุ่มอ่ะวางแบบตั้งจะได้เห็น จึ๊บหัวไดร์นะคะสำหรับลอนม้วนนะคะเขาจะมีให้สองขนาดด้วยกันก็คือสามสิบมิลลิเมตรแล้วก็สี่สิบมิลลิเมตรค่ะอ่ะหัวแรกนะคะเสียบลงไปเลยจ้ะ เปิดเลยจ้า เออ ว้าวคุณผู้ชม เออเหอะ สบายเหมือนกันนะ คุณผู้ชมว่าลมมันแรงไหมคะอีกหนึ่งหัวค่ะสิ่งนี้เป็นเหมือนหวีแปรงแต่มันเขย่าได้ด้วยอ่ะ ก็น่าจะทำให้เข้ารูปกับหนังหัวมากขึ้นใช่ไหม นิวปรับไปที่ความร้อนสูงสุดแล้วก็ลมสูงสุดนะคะมันก็จะดังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ดังจนหนวกหูอ่ะคุณผู้ชมคือไดอยู่ในห้องก็คือไม่รู้อ่ะ ก็แห้งเร็วดีอ่ะแป๊บเดียวเองแล้วก็มีแบบนี้ เขาจะมีตุ่มๆแล้วก็เหมาะสำหรับคนผมหยักโศกมาจ้ะ แต่เสียงคือดีดีมันไม่เจ็บแล้วมันก็รู้สึกว่า มันละมุนกับหนังศีรษะคุณผู้ชมมา ฟาร่าในตำนาน นี่ไงได้แล้ว มาค่ะอีกหนึ่งหัวนะคะอันนี้เป็นหัวแบบสำหรับม้วนทำลอนนะคะไปจ้ะ โอ้โห สมราคา โอ้ ดูสิคะ โอ้ผมคือดีไม่เคยเห็นผมตัวเองเด้งได้ขนาดนี้เรามาลองที่ไซส์สามสิบบ้างเล็กลงมาแล้วลอนจะเป็นอย่างไรไปเลย โอ้ยมันตัดมาก แรงดูดเขาดีมากนะคุณผู้ชมอ่ะเสร็จแล้วก็ดันให้มันเป็นความเย็นเพื่อให้อยู่ทรงนะคะ โอ้ยต้องเสียตังค์แล้วมั้งขนาดเนี้ย นี่ค่ะ ไดสันราคาหลักหมื่นแต่คุณภาพอย่าพูดว่าแพงให้พูดว่าสมราคาจ้ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมารีวิวนะคะ ข้อดีข้อที่แบบว่าแตกต่างกันก็อธิบายให้ฟังแล้ว แต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมต้องไปลองใช้กันเอง แต่สำหรับความคิดเห็นของนิวนะ นิวรู้สึกว่าทุกอย่างดีในแบบของตัวเอง แล้วก็ดีสมราคากับที่เขาขาย อันนี้ก็จะสะดวกหน่อยสบายกระเป๋าหน่อยสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ หรือว่าอันนี้ก็จะกลางๆใช้ได้ใช้ดีเหมือนกัน วัสดุดี ส่วน dyson อย่างที่บอกค่ะ ด้วยราคาของเขาที่หลักหมื่น อาจจะดูสูงสำหรับบางคนแต่ด้วยคุณภาพ มันก็ตอบโจทย์ แล้วก็เชื่อว่าความคุ้มค่าระยะยาว มันก็ใช้ได้นานๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มีของรางวัลมาแจกเหมือนเดิมเลยละค่ะ เราเนี่ยจะแจก voucher มูลค่า สามร้อย บาท ซื้อขั้นต่ำ หกร้อย บาท คุณผู้ชมคำถามง่ายมาก แค่บอกกันเข้ามาว่า ถ้าได้ voucher ไปคุณจะซื้อไดร์เป่าผมรุ่นไหน ที พี ห้าบวกหนึ่ง ลามูนี่ หรือ Dyson Airwrap Complete นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมบอกเหตุผลด้วยนะว่าเพราะอะไร แค่นี้เองก็ได้ลุ้นแล้วสำหรับ voucher สามร้อย ขั้นต่ำ หกร้อย จ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครอยากได้อะไร เดี๋ยวทีมงานปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถไปตามไปตามกันได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปรีวิวอะไรอีก ป้ายยาอะไรอีก แล้วที่ผ่านมานิวและทีมงานเสียเงินหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาแอบบอกด้วยนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้ว อย่าลืมแชร์คลิปให้ด้วยนะ ไปแล้วจุ๊บๆ ขอให้ทุกคนเสียเงินเหมือนนิวนะคะ สาธุค่ะ